คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครนะของทางช่องวันนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ดูตัวอย่างกันไปในแถวต้นปีแล้วนะครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีข่าวอะไรกันอีกเลยนะทุกอย่างเนี่ยเงียบเชียบกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับเรื่องนี้ครับผมทูตอเวจีครับนำแสดงโดยโตโน่ภาคินนะครับทูตอเวจีนะครับผมเป็นละครเกี่ยวกับแนวบาปบุญคุณโทษนะฮะหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นตัวอย่างมาแล้วนะหรือใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูได้นะครับผมใน YouTube นะครับ search เลยทูตอเวจีนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับแต่ในตัวอย่างเนี่ยก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่เยอะนะฮะจะมีแค่โตโน่ภาคินคนเดียวเลยนะครับจากตอนแรกที่เขาใส่สูทอยู่เนี่ยอยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็นคนที่สักอักขระเต็มตัวแล้วก็เหมือนอยู่ในไฟนรกนะครับอาจจะเป็นท่านทูตในนรกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะตั้งหลังจากได้ดูตัวอย่างนี้วันนี้ก็มาพูดให้ทุกคนเนี่ยเตือนความจำกันหน่อยละกันนะครับนี่ก็เข้าสู่เดือนที่เจ็ดกันแล้วนะฮะหลายเดือนแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยผมทำคลิป reaction นะครับผมหลังจากที่ดูคลิปตัวอย่างไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็เลยมาทำคลิปนะครับตัวอย่างเนี่ยมันก็ทำให้ผมนึกถึงนะครับละครเรื่องเงาของทางช่องเจ็ดที่พี่เคลลี่เนี่ยเล่นเป็นพญามัจจุราชนะครับเลยคิดว่าเนื้อหาจะคล้ายคลึงกันหรือเปล่านะครับแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าทูตอเวจีเนี่ยเป็นพล็อตใหม่ถูกเขียนขึ้นมาใหม่นะครับไม่ไม่เหมือนเรื่องเงาแต่อย่างใดนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยเอามาพูดให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีเนื้อหาอะไรมากมายที่จะมาพูดนะครับเรื่องทูตอเวจีเนี่ยถ้าใครได้ดูในตอนในตัวอย่างนะครับก็จะได้ยินเสียงของพี่โตโน่เนี่ยพูดว่านรกมีอยู่จริงนะครับแล้วเขาก็ให้เครดิตสั้นๆใต้คลิปนะฮะว่าบอกว่าปรากฏการณ์วันสนั่นจอนรกมีอยู่จริงหรือไม่มาร่วมพิสูจน์ไปด้วยกันในทูตอเวจีนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันขัดแย้งกันนิดนึงนะครับตรงที่ชื่อคลิปเนี่ยทูตเนี่ยใช้ทอทหารแต่ว่าในคลิปกับตัวเครดิตข้างล่างเนี่ยใช้โทนามุโทนะครับผมก็เลยนะงงเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่นะครับว่าใช้ตัวไหนกันแน่โอเคครับวันนี้เนี่ยผมเลยลอง search ข้อมูลเลยว่าอ่าเรื่องทูตอเวจีเนี่ยมันเคยมีไหมมันเคยมีในเวอร์ชั่นเก่าเอามารีเมคอะไรกันหรือเปล่านะครับปรากฏว่าก่อนหน้านี้ที่พูดไปในคลิปนั้นเนี่ยก็จะเจอเรื่องภูตอเวจีครับซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยนะครับผมกับเรื่องทูตอเวจีนะครับแล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงที่เจอก่อนเลยนั่นก็คือเรื่องล่าทูตอเวจีครับซึ่งเรื่องล่าทูตอเวจีเนี่ยเนื้อหาคล้ายๆกับไอ้ภูตอเวจีอะไรแหละนะครับแต่ว่ามัน น่าจะไม่ใช่ น่าจะคนละเรื่องกันไปนะครับ และพอค้นหาไปค้นหามาก็เจอครับผมเป็นการ์ตูนนะฮะ การ์ตูนเรื่องทูตอเวจีนะครับ ซึ่งดูจากปกการ์ตูนแล้วเนี่ยโหน่าจะเป็นการ์ตูนนานแล้วนะเรื่องนี้นะครับผมน่าจะนานและน่าจะเป็นการ์ตูนตอนที่เรายังสมัยเด็กๆเอาไว้อ่านเล่นๆเลยนะครับ เล่มละสิบห้าบาทนะครับ เล่มเดียวจบเลย แต่ว่าชื่อเรื่องทูตอเวจีนะครับ หลายๆคนเนี่ยจะคิดไหมว่าอ่าเฮ้ยเขาจะเอาการ์ตูนแบบเนี้ยมาสร้างเป็นหนังมาสร้างเป็นละครให้ทุกคนดู แต่จริงๆแล้วถ้าเอาการ์ตูนสิบห้าบาทเนี่ยมาทำเนี่ยคือมันเนื้อหามันน้อยมากไงถ้าเอามาทำคือแบบต้องปรุงแต่งมากคือแบบเฮ้ยสร้างใหม่เฮ้ยผมเลยคิดว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องเดียวกันนะครับแต่ว่าก็เอามาพูดถึงในกรณีที่มันอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับก็เลยนะฮะเอามาให้ทุกคนดูนะครับผมเดี๋ยวจะอ่านเนื้อหาสั้นๆใต้หนังสือการ์ตูนเล่มนี้ให้ทุกคนดูนะครับในรูปเนี่ยก็จะปรากฏนะครับผมพระเอกกับนางเอกนะครับแล้วก็มีตัวทูตเนี่ยถือดาบที่มีเลือดอาบอยู่นะครับเหมือนจะตามล่านะครับเนื้อหาเขาบอกว่ามันสวมชุดดำมือถือดาบชอบออกมาในคืนเดือนมืดระวังถ้าคุณเจอมันนะครับอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทูตอเวจีเนี่ยเขาจะมาตามเพื่ออะไรนะครับแต่ว่าถ้าเราดูในตัวอย่างของที่พี่โตโน่เนี่ยเล่นนะครับในตัวอย่างในละครของทางช่องวันเนี่ยก็จะเห็นว่าเหมือนพี่โตโน่เนี่ยเหมือนแบบเป็นทูตที่มาคอยส่งบาปบุญคุณโทษมาจัดการกับคนที่ทำชั่วอะไรอย่างนี้มากกว่านะเพราะว่าในเครดิตเขาบอกว่านรกมีอยู่จริงหรือเปล่าอาจจะเป็นละครที่แบบว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องบาปบุญก็หรอกชอบทำผิดและคิดว่านรกสวรรค์เนี่ยไม่มีจริงก็เลยต้องมีท่านทูตคนนี้หรือเปล่านะครับเพื่อมาจัดการส่วนที่มันผิดพลาดในโลกมนุษย์นะอ่าแต่จริงๆแล้วในหนังสือการ์ตูนเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเนื้อหามันมีแค่นี้ผมจะไปหาเรื่องย่อมาอ่านก็ไม่มีนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะอาจจะรีเมคหรือไม่รีเมคหรือจะพล็อตใหม่อะไรก็ตามแต่นะครับยังไงก็ติดตามนะยังไงก็ยังอยากดูนะครับผมเพราะว่าเรื่องทูตอเวจีเนี่ยเห็นแล้วมันก็ใช้ ซี จี เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเขาทำนานๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้พูดเลยนะเพราะว่าเรื่องแก้วขนเหล็กนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ซี จี เยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามีจุดผิดพลาดและการตัดต่อเนี่ยโอ้โหหลายจุดที่แบบว่าถ้าใครตั้งใจดูจริงๆเนี่ยจะรู้ว่ามันแบบเหมือนเร่งอ่ะเหมือนรีบอ่ะคือมันเร็วมากคือมันเหมือนแบบเรายังไม่ค่อยเข้าใจเลยอยู่ดีก็ตัดผ่านตัดผ่านแล้วมันจะมี ซี จี บางฉากอ่ะที่อยู่ดีโผล่มาอยู่ดีหายไปอยู่ดีก็ตัดแบบอ่างงๆเลยอันนี้คือไม่ได้มาพูดเพราะว่าคลิปแก้วขนเหล็กนี่แหละนะครับผมหลายๆคนอาจจะเห็นว่าคลิปผมหายไปคือโดนลิขสิทธิ์นะครับผมซึ่งปกติก็เอามาพูดถึงในทุกๆคลิปแหละแต่ว่าอยู่ดีแก้วขนเหล็กเนี่ยก็โดนลิขสิทธิ์ก็เลยแบบไม่ได้พูดถึงเรื่องแก้วขนเหล็กอีกเลยนะครับผมคลิปนี้แค่พูดถึงไม่ได้เอาภาพเข้ามาคงไม่โดนนะนะครับอ่ะโอเคครับอย่าพูดอย่าพูดเป็นลางไม่ดีนะครับโอเควันนี้มาพูดถึงเรื่องทูตอเวจีนะให้ทุกคนเนี่ยได้ว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีเรื่องนี้ไงจะได้ติดตามกันไปนะครับผมเป็นอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษอาจจะเป็นอีกเรื่องนึงที่เฮ้ยหลายๆคนเนี่ยสนใจก็ได้นะครับยังไงถ้ามีอะไรเนี่ยมาอัปเดตกันเนี่ยแต่ผมมาอัปเดตกันอีกทีนึงแล้วกันนะขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป